นี่ก็เป็นรถแบทแมนนะครับ งาน Spin Master ผมก็เอามาจากการนะครับ โมทำสีใหม่นะครับ นี่ทำสีใหม่ทำสีทั้งคันเลยนะครับ คันใหญ่มาก ล้อนี่ก็ทำสีใหม่นะครับ ทำสีใหม่หมดนะครับ แล้วก็ในงานตัวเนี้ย มัน ภายในคอกพิทหรือว่าห้องคนขับเนี่ย มันจะเป็นโล่งเลย มันจะไม่มีอะไรมาให้เลย ผมก็โมใหม่ เอารถของเล่นงานญี่ปุ่นนะครับ ห้องเครื่อง ผมก็มาโมใส่ใหม่ จะเป็นห้องเครื่องมีเบาะมีอะไร นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ มีไฟ นะครับ ระบบชาร์จไฟจะเป็น ระบบ USB ช่องชาร์จ USB นะครับผม ก็ ชาร์จ USB ไปเลย มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูก่อน นะครับ มีไฟที่หน้ารถนะครับ หน้ารถเสร็จ อันนี้ท้ายรถ นะครับ ท้ายรถก็จะมีไฟเหมือนกัน ใส่ไฟใหม่นะครับ แล้วก็ มันจะมีไฟที่ลูกตาด้วย นะ มันมีไฟออกมา แล้วก็ในคอกพิท ก็มีไฟ นะครับผม ห้องคนขับก็มีไฟนะอันนี้จะเป็นไฟในส่วนของลูกตา จะเห็นไฟอยู่ นะครับ สองข้าง งานตัวนี้โอ้โหใหญ่ ใหญ่สะใจมาก นะครับ ทำสีใหม่อะไรใหม่ รถจะดูดีขึ้นเยอะเลยครับใส่ไฟใหม่ ครับผม ถ้าเกิดชอบก็กดติดตามให้ด้วยนะครับผมช่อง ไดโอรามาแบทแมน ครับผมขอบคุณครับ